มันจะหัวสา
เสื้อผ้าให้ ฟังอีกบ่ พุ่น ฟังพุ่นไปยังโฮมลูกไป พลอย พุ่น พุ่นไป พุ่นลูกไป พุ่น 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 พี้ พี้ มาฟังพี้ เลี้ยงโฮมเร็วๆ มา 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 อ่ะ ลงมา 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 เย่ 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 เพชร มานี่ลูก มาพี้ อีหล่า มาพี้ วันนี้ไปกับพ่อไหม ต้าแฝด ไม่ไปค่ะ ไปพัทยาค่ะ วันนี้จะพาเด็กๆ ไปพัทยานะคะ
อย่าเพิ่งเปิด อย่าเพิ่งเปิด
เพราะว่าพ่อเขาแบบอันนั้น
เอาหนูเถิบเข้ามาข้างใน
พ่อเขาอัน อะไรลูก
เปิดเราปิด เปิดเราจังเสียนบ่
แม่น
ก็เปิดก็
แม่นจ้ะ
เออ เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวย่าพาไป พี่เพชร พี่เพชรขึ้นมาก่อน
น้องเพชร น้องเพชร ยับ น้องเพชร
น้องเพชร น้องเพชรขึ้นมา โอ้ย ขึ้นมานำกัน อย่าแย่ง อย่านั่นกัน โอ้ย ย่าก็ไปบ่ได้แล้วเนาะ ปี๊ปี๊ ละดีด้วย
ไม่ เออ ออกไป เบรกมันนะย่า ถ้าไม่บิดมันก็ไม่ไป
ลองดู
ย่าลองสิย่า สตาร์ทก่อนย่า มันเป็นไฟขึ้นแล้ว เออ นั่นแหละ ครั้งเดียว ย่าบิดไปเลย ย่าบิดไปเลย บิดไปเลย ว้าย เป็นไงบ้างลูกเอ๋ย บ่ ข่อยก็กล้าเพิ่งได้งานขับรถ มาเด้อขวัญเอ้ย ลูกข่อย ลงมา ลงมา ลูกลงมา โอ้ย หัวจะถอดลูกหล่ะ โอ้ย มาเด้อขวัญเอ้ย บ่เป็นหยังหรอก จอม เบิ่ง เบิ่งก่อน เพิ่นน้องพูด น้องพลอยเพิ่นสิบ่กล้าเด้ บ่กล้า
แล่นผิด
แล่นผิดเลน ดีละ ดีละ เพิ่นจังได้ฮู้เนาะย่า เออ จังย้านแหม แม่ จังได๋ย่า หน้ากากโทรศัพท์อยู่
หลานคนเล่นผิดเลนตกมา
เบิ่ง พี่น้อง นี่ แล่นลงอุ้มนี่แม่ แม่น มันค้างอยู่
โอ้ย เทวดาสุกออก
โอ้ย เอ้ย เอกหัว ไว้ไหน อีหยังกะซ่าง อีหยังเพิ่นต้องร้องก่อนว่า น้องเพชร
น้องเพชรเล่นปุ๊บ
โอ้ ข้อยยังหัว เห็นแต่โอ้ย มาสั่น อันยายก็รุ่นย่าอยู่ว่าย่าสิขี่เป็นบ่นะ
ย่าขับรถ ขับเป็นอยู่ แต่ว่านี่มีสี่ล้อแม่พี่น้องก็เลย จังใดจังใดอยู่นะ เพราะว่าหม่องเข้าเกียร์หม่องก็บ่คือกันกับอันอยู่บ้านแหม แต่ว่าคันคล้ายๆ กับรถอีสมนี่พอขี่ได้อยู่ โยออกหลานมัน
ปิดรถบ่บุนี่ ย่าปิดรถเพราะอะไรเนี่ย จอมยุทธแล่นผิดเลน ย่าหัว อะไรลูก อะไรคะ ไหนไหน ยายถามก่อนสิ หนูเจ็บไหมลูก หนูเจ็บไหม
เจ็บบ่ลูก
เจ็บ ไปหอมก่อน ไหน ว่าเป็นหยังแม่พี่น้อง ว่าเป็นหยังมึงนะ
ว่าเป็นหยังพี่น้อง ว่าเจ็บดอก
เขาสิได้ย้าน เขาสิได้ฮู้จัก เอา หัวตะตื่นได้ไหนจังหาวนี่ ไปใส่ลูก โอ้ ย่าไปเรากลับบ้านกัน เพราะว่าสงสัยหิวข้าว